นี่จังซี่ครับ นี่จังซี่ นี่แดนสาธารณะ นี่เราปลูกจังซี่เลย นี่ ปลูกซื้อพุ่นไข่อยู่ดิ เห็นไหมปลูกนี่ไหม ครับผมสวัสดีพี่น้องครับ ชมกันอีกคลิปหนึ่งครับผม เสร็จเรียบร้อยลงไปครับงานแถมพี่น้องงานแถม คุณพ่อหมอดินนะครับ แปลงนี้เราหางานให้นะครับ ก็เลยแถมให้เราก็เลย ถือว่าเป็นค่าเปอร์เซ็นต์นะครับค่านายหน้าที่เพิ่นหางานให้ ผมข้างหน้านี่ให้เรานะครับ เราก็ซอย เงินมา เติมเงินมาให้เฮานะครับเฮาก็ ซอยเพิ่นถมนะครับ เรียบร้อยลงไปครับผม เลยครับ ขึ้นเทรลเลอร์เจ้าของนี่ขึ้นง่ายๆ เอาไปครับขึ้นเทรลเลอร์ผู้อื่นนี่ขึ้นส่งยากๆ ว่า ไปย้ายหม่องครับบัดนี้ พี่น้อง โอ้ย ตอนขี่มาเบิ่งทางคือทรงกว้างอยู่บัดใหญ่รถเข้ามาคือน้อยแคบคักแท้เบิ่งแหน่ โอ้ยเนาะ รถแท็กบ่วง3 เมตรครับ ทางนี้ก็สิกว้างประมาณ3 เมตร 50ครับเนี่ย ต้นยูคาเกิดเบียดขึ้นมาแหน่ เต็มทางพอดี เบิดพอดีครับ เอาหมุนไปครับ หมุนไปข้างหน้าว่ามันสิกว้างอยู่นั่นล่ะ ทรงแคบแต่ณซื่อนี้ละ เจ้าของนาตรงนี้เพิ่นปลูกต้นยูคาครับเนี่ย นี่ คานำริมทางครับ ทางแคบอยู่ปลูกต้นยูคาใส่ แฮ่งแคบตื่มแล้ว ผลประโยชน์ของใครของมันเนาะว่าแล้วอยู่ในที่เพิ่นเนาะว่าบ่ได้ครับพี่น้อง ปลูกในที่เพิ่นแต่ว่าไอ้ ง่ามันนี่ติมัน แหย่เข้ามาในทางครับ สาธารณะ ห่าลางคนก็ปลูก ใส่แดนเลยครับ ปลูกอยู่ตรงแดนเลยอะ แดนของทางนะครับ ทางที่เป็นทางสาธารณะนะครับจั่งซี้ นี่ผมสิลักษณะเบิ่งจั่งซี้ครับพี่น้อง นี่จั่งซี้ครับ นี่จั่งซี้ นี่แดนสาธารณะ นี่เราปลูกจั่งซี้เลย นี่ ปลูกซื่อพู้นไคอยู่เดะ เห็นไหมปลูกนี่ไหม โอ้ จังอยู่พี่น้อง ผมว่า นี่ ต้นเกาะมันต้นใหญ่ขึ้นมันเป็นจั่งซี้ครับเนี่ย ผมก็ว่ามันจังคักอยู่แหล้วครับ เนี่ย ผู้เพิ่นมาเพิ่นต้องหลีกทางก่อนครับ เอาเด้อพ่อใหญ่ทางเจ้าเด้อทางบ้านหมู่เจ้าเอง ทางก็ทางบ้านหมู่เจ้าละ อดสา เอาตั่ว ปลูกก็ปลูกหลังแดนไปหลังที่สาธารณะไปจัก ห่างไปจักเมตรหนึ่ง ซะครับ ที่สาธารณะฮอดนี้ทางฮอดนี้ปึ๊บปลูกห่างที่ไปจักเมตรหนึ่งซะครับผม คันสิปลูกอีหลีก็ได้ อย่าให้มันเบียดเข้ามาทางคักหลายเถาะ อันนี้ห่างไปแค่อั่นคืบเดียวเนาะปลูกใส่แล้วบัดนี้ยามมันเกิดขึ้นมันใหญ่ขึ้นตอใหญ่ขึ้นครับ ผู้ใดเดือดร้อนครับ ผู้ใช้ทางนี่แหละ ผู้ใช้ทางก็ได้แก่พวกที่ไปไร่มานานี่ล่ะครับ ไปไร่มานา พวกเดียวกันนั่นล่ะ ลำบากจั่งคักๆจั่งเฮาก็จั่งเป็นพวกกัน ใช้รถใหญ่ๆจั่งเฮานี่ล่ะครับผม มาเฮ็ดงานให้เพิ่นนั่นล่ะ เห็นบ่นี่จั่งซี้ล่ะครับ หาลางหม้องหาลางทางก็ลงบ่ได้เลยครับผมพี่น้อง ลงไปบ่ได้ครับเมื่อวานนี่ก็หว่างเช้านี่ก็คันหนึ่ง ของเสี่ยนิลย้ายมาครับเข้าบ่ได้ครับเข้าบ่ได้ก็ได้ย้ายหนีไปซื่อๆบ่มาเซอร์เวย์หน้างานก่อนครับ ได้ย้ายกลับไปซื่อๆครับผม ก็รอให้ผมเข้าไปเก็บคือเก่าครับ อันซุมแคบๆน่ะ ซุมเลี้ยวบ่ได้นะครับ แต่ว่าของเพิ่นเป็นก็แคบจั่งซี้ล่ะ ซ้ำมานำนะครับมัน แคบแล้วเป็นทางหักศอกพร้อมนะครับรถเพิ่นเลยไปบ่ได้ครับรถยาว ก็สิไปได้แต่รถเราจั่งซี้ล่ะครับ ไปได้ก็หมุนไปจั่งซี้ล่ะ โอ้พี่น้องเอ้ยอย่าหาเฮ็ดอย่าหาทำเด้อพี่น้องอันที่ปลูกต้นยูคาอยู่ข้างทางนี่ครับ โสขี้ร้ายก็ห่างออกไปจักเมตรหนึ่งแหน่ห่างออกไปจากกันทางสาธารณะนะครับผม ก็รู้อยู่ดอกว่ามันเป็นพื้นที่เจ้าน่ะเจ้ามีสิทธิ์ปลูกตารางนิ้วมันก็แม่นครับ แต่ว่ามันก็ ยามมันนี่แหละมันใหญ่มาครับมันก็ออกมาเดะครับบัดนี้มันขยายออกมา บ่แม่นว่ามันสิเกิดต้นเดียวอาลาดไปครับต้นยูคานี่ครับมันเป็นกอ มันเป็นไม้ที่เป็น แตกแขนงออกนะครับมันใหญ่มันแผ่ไปหน้านะครับ แล้วต้นมันบางต้นมันจ่านออกจั่งซี้ครับมันจ่านออกด้านข้าง มันก็เฮ็ดให้ ไปลำบากครับนี่พื้นที่จังหวัดหนองคายเด้อครับพี่น้องเด้ออำเภอโพนพิสัยครับ ตำบลนาหนังครับนี่เฮ็ดอยู่นี่ เหลืออยู่ สองหม้องก็จบแล้วล่ะครับตำบลนี้ครับ โอ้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 ตันหล่นโยกเยกเลย หาลางหม้องก็โอเคอยู่ดอกครับจั่งซี้หม้องเพิ่นบ่ปลูกนี่ครับนี่คันบ่ปลูกมันสิเป็นจั่งซี้ครับ มันก็สิไปง่ายจั่งซี้ครับนี่ว่าบ่ปลูกก็ยังมีแหน่อยู่ มันก็พอไปได้จั่งซี้ครับ ไปยากก็ช่างเจ้าแหล้วติ คือสิว่าให้กันบ่ได้ดอกเนาะ เบิ่งแล้ว ว่าให้กันบ่ได้คือว่าล่ะครับ เพิ่นก็ ที่เพิ่น แล้วบัดนี้ต่างคนต่างปลูกนะครับ มึงปลูกกูก็ปลูกได้คือกันจั่งซี้นะครับนี่จั่งซี้ เห็นบ่นี่ คันเจ้าของที่แปลงนี้ ที่เป็นนาอยู่ในหมู่นี่ครับ สิไปว่าให้พวกอยู่ทางนอก มึงปลูกเฮ็ดหยังก็ว่าบ่ได้ดอกครับเพราะว่าเจ้าของก็ปลูกคือกันจั่งซี้ครับ ต่างคนต่างปลูกบัดนี้ ต่างคนต่างมึงย้านกันได้ลื่นครับก็เลยปลูกนำกันเบิดเลยบัดนี้ ปลูกนำกันก็เลยปลูกนำกันเบิดเลย <laughs> โอ้ ส่ำหมู่ไถกินทางนั่นล่ะ ส่ำหมู่เฮ็ดไร่ปลูกอ้อย คันแม่นบ้านเฮาก็เป็นเฮ็ดไร่ปลูกอ้อยครับ ปลูกอ้อยปลูกหยังนี่ครับ ไถเข้ามากินทางสาธารณะเข้ามาจั่งซี้ครับ บ่เว้นไว้ ปลูกจำแดนจำแดนเลยครับ ยามอ้อยมุงเข้ามาก็คือกันบัดนี้ ล้มใส่ทางลาดฟาดคือกัน บัดนี้ก็ว่าให้กัน ว่าไปว่ามา ว่าบ่ได้บัดนี้ ผู้ที่ว่าให้หมู่ก็ยามกูปลูกกูก็ปลูกคือกัน เอาไปมาปลูกนำกันคือกันครับ เฮ็ดคือกันบัดนี้ ย้านกันได้ลื่นก็เฮ็ดคือกันครับ เอาถึงหม่องแล้วครับ